ห้า seed ที่ดีที่สุดสำหรับเล่นเอาชีวิตรอด อันแรกเลยก็เราเกิดมาจุดนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยให้หันไปหาทะเลนะครับ แล้วก็หันไปตรงข้ามนะครับ แล้วก็เดินไป อ่าไปหาตรงนั้นนะครับ เดินตรงมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งหมู่บ้านก็อยู่ห่างจากตรงนี้พอสมควรนะครับ ก็ ทนเดินหน่อยนะ แล้วก็เจออ่า ruined portal ตรงนี้ ก็เดินไปอีกนิดนึงประมาณร้อยบล็อกนะครับ ก็เจอหมู่บ้านแล้วนะครับ ซึ่งการเอาชีวิตรอดนี่ก็หมู่บ้านนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ seed นี้นะครับ เมื่อเราเกิดมาเราก็จะเกิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อ่าเราก็มี อ่า เนินเขาตรงนี้นะครับ ก็เดินไปตรงนี้ครับอ่าแล้วก็จะเจอหมู่บ้านแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็แถวๆนี้ก็จะมี อะไรอะรู้สึกว่าจะเจออยู่นะ มี ruined portal ใต้น้ำนะครับ แล้วก็เจอซากเรือตรงนี้ด้วยนะครับ ซีดนี้นะครับอ่าเราเกิดตรงนี้ใช่ไหมเราหันซ้ายหันขวานะครับ เจอไอ้ biome savanna แล้วก็วิ่งตรงมานะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับอ่าเจอเนินตรงนี้อ่าก็จะเจอหมู่บ้านวิลเลเจอร์แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เจอ ruined portal ด้วยนะครับอ่าสำหรับ seed นี้นะครับก็จะเกิดตรงนี้นะครับ ก็เห็นอ่ะ biome ตรงนั้นหรือเปล่านะ ให้เดินตรงไปนะครับ เดินตรงไปแล้วก็เฉียงซ้ายนิดนึงนะครับ ก็จะเจอหมู่บ้านแล้วนะครับ เรามาตรงนี้อีกหน่อยนึงก็จะเจอ Ruined Portal นะครับ ตรงนี้ seed นี้ก็ค่อนข้างจะทีเด็ดมากนะครับอ่าเราเกิดตรงนี้ใช่ไหมหรือบางคนอาจจะเกิดบนต้นไม้นะครับ แล้วก็เกิดมาก็จะเจอหมู่บ้านตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่า ยังไม่มีแค่นี้ครับอ่าเดิน ตรงไปครับอ่าเดินเฉียงไปนู่นนะ เห็นเกาะสองเกาะตรงนี้ไหมอ่าเดินไปทางนู้นนะครับอ่าก็จะเจอหมู่บ้านอีกนะครับ ซึ่ง ซีนนี้ก็เจอสองหมู่บ้านติดเลยนะครับ แล้วก็มันมี ruined portal ตรงนั้นอีก ที่หนึ่งนะครับ เอ่ออยู่ไหนอ่ะอ่าตรงนั้นอะเจอละ ก็ห่างจากหมู่บ้านที่สองครับอ่าห่างมาพอสมควรนะครับ ก็จะเจอ ruined portal นะครับ